ขอสัก3ตัวขอสัก3ตัวขอสัก3ตัวแบบนี้ค่อยชั่วหน่อย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Fortune Ox หรือว่าพี่วัวของเราเหมือนเดิมเนาะกับทุน100บาทนะครับก็ ใครที่แบบเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่หลงเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้ร่วมกิจกรรมในกลุ่ม Telegram เท่านั้นนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยเนาะมาก็ วันนี้ยังไงดีสำหรับวันจันทร์อันจะแสนขี้เกียจของเราแบบนี้ <laughs> ก็โอ้โห หายหน้าหายตากันไปหลายวันเนาะก็ เอ้ยไม่เรียกว่าหายหน้าหายตาดิ ก็ คือยังไงดี ช่างมันอ่ะก็ <laughs> เจอกันทุกวันน่ะเหมือนเดิมน่ะเนาะเพื่อนๆก็มาวันนี้ก็อยู่กับเวลา 10:17 น.เนาะเพื่อนกลับมาในเวลาเทพของเราเหมือนเดิมนะลองดูครับวันนี้ว่าจะดันไปได้สักเท่าไหร่เนาะเนาะเพื่อนๆโอเคมาไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคมา ลุยเลยดีกว่านะ ขอฉีดยา ฉีดยาแก้เจ็บคอหน่อยโอ้โหเหมือนจะเป็นโควิดนะเพื่อน <laughs> ขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็มีเจ็บคอเล็กน้อยนะก็ใครที่ ยังไงอะแบบยังไม่เป็นก็ระมัดระวังตัวด้วยยิดเข้โดด ดอกแรกโดดเลยเหรอ ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะพี่วัว ถ้าเสียงเปลี่ยนไปก็คือใช่เลยนะ <laughs> ถ้าเสียงเฮียเปลี่ยนคือแบบเสียงมัน อะไรเนี่ยก็เรียบร้อยครับไม่ต้องสืบ วัยรุ่น2ขีดแน่นอน <laughs> จริงๆก็อยากเป็นให้มันจบๆไปเนาะเพื่อนมาลุย ว่ายังไงโอ้โหดอกนี้ต้องได้แล้วนะต้องได้แล้วนะซองแดงดอกนี้โอ้โห ขาดตัวเดียวเลยเชื่อจริงๆเริ่มต้นไม่ค่อยสวยเลยว่ะเพื่อนๆวันนี้ ไม่เป็นไรครับไปต่อ โอ้โหก้อนทองมาแล้วครับ7ก้อนไป ไม้5บาทนะเพื่อน ก็เหมือนเดิมครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะแล้วก็ขอคนละ1ไลค์นะเพื่อนช่วยกดไลค์หน่อยแล้วกันแล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะ ใครที่แบบว่างๆนะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ มา โดดต่อไหมโอ้โหโดดที่2มาแล้วยิดเคเอาดิ เปิดโอ้โหเปิดด้วยซองแดงแบบนี้ ต้องได้แล้วนะ คูณ10ต้องเข้าแล้วแหละ คูณ10ต้องเข้าแล้วนะโอ้โหผ่านไปครับประทัด แล้วจังหวะนี้ถุงเงินมาต้องได้แล้วนะต้องได้แล้วนะว่ายังไงกลายเป็นซองแดงเต็มแถวมานะแต่ว่ายังไม่ได้นะ เรียบร้อยส้มมา ส้มมาเลย ส้มมาเลยส้มมาเลยโอ้โหเชี่ยขาดตัวเดียวอีกแล้วว่ะ มันแปลกๆแล้วนะวันนี้นะเพื่อน เอาดิลองดูนะว่าจะ โอ้โหจบที่เท่าไหร่นะสำหรับวันนี้นะเพื่อน เชี่ย โดด2รอบ โดนไป2รอบเลยนะไม่ได้เลยนะ เชื่อจริงๆ โอ้โหเรียบร้อยครับโอเคถือว่าเราได้ปรับไม้แล้วกันนอนเพื่อนมาไปกันที่ไม้10 บาทแล้วครับ มาลุยกันต่อกับ30รอบเหมือนเดิมนะ ไปเรื่อยๆครับมาดิ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดไลค์ขอคนละ1ไลค์นอนเพื่อน ลุยโอ้โหมาดิก้อนทองมาสวยนะ4ก้อน ไม้10 บาทครับ โอเคดอกนี้มาอีก200นะเพื่อน ไปลุยต่อครับอีก17รอบมาดูกันว่าเราจะได้ปรับไม้หรือเปล่านะ มาอีกแล้วครับก้อนทอง โอ้โห มาอีก203 บาทยังมีเศษมา3 บาทอีกนะโอ้โห เยี่ยมจริงๆมาโอ้โหอีก10รอบ มีอะไรมาแจกแถมอีกไหม ว่ายังไงโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหทองไม่เข้านะ โอ้โหเข้าดอกนี้นะเพื่อนๆ6ก้อนนะ อย่างนี้ก็ได้ปรับไม้นะ อยู่ที่ว่าจะได้ปรับไม้เท่าไหร่นะเพื่อน โอเคสวยครับดอกนี้500กลมๆไปเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าจะถึงพันหรือเปล่า อันเก่ามัน400กว่าบาทนะ อีกรอบเดียวมีแถมไหมขอสัก1ดอกโอ้โหเรียบร้อยไม่ถึงว่ะ <laughs> โอเคนะไม่เป็นไรครับมาไม้20ค่อยๆไปเรื่อยนะเพื่อนๆตามทุนนะ ไปลุย มา ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบกันก็ อย่าลืม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนาะเพื่อนเฮีย ลงคลิปทุกวันนะครับมาเจอกันได้เนาะกับช่วงเวลา บ่ายสองครึ่ง นะใน channel นะ ลงทุกวันครับมาใครอยากขอให้เล่นเกมอะไรก็ลองบอกมาลองคอมเมนต์คุยกันนะเพื่อนเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ มานี่มาอีก4ก้อนครับดอกนี้ โอ้โหเจ็บคออีกแล้ววะเพื่อนๆขออนุญาตจิบยาแก้ไอสักนิดแล้วกันนะจะได้ชุ่มคอ มาลุยต่อครับยังอยู่ ไม้20เหมือนเดิมนะเพื่อนยังไม่ถึง 1,000 นะโอเคชุ่มคอละ ไปต่อครับไปต่อได้นะแบบนี้ ไปต่อได้นะ มาดีดอกนี้ว่ายังไงโดดหรือเปล่าโอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ ต้องแบบนี้พี่วัว มาจัดหน่อยเหมือนวันจันทร์เหมือนจะขี้เกียจนะพี่วัวนะ โอ้โหของงามของงามคูณ10มาสักทีเถอะวะ มาส้มก็ได้เอาดีๆเอาดีๆโอเคดอกนี้มาแล้วโอ้โหเพื่อนกว่าจะมา โอเคสวยนะสำหรับคูณ10แรกของเรา <laughs> โอ้โหอาจจะยืดเยื้อไปหน่อยนะเพื่อนก็ยังดีที่ยังมาให้เนาะ ว่าวไป 2-3 รอบเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เสียดายเหมือนกันนะ ตอนแรกๆนะตอนไม้เล็กด้วย มาดอกนี้มาอีก 1,000 นะครับ19 รอบไปต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเค ว่ายังไง โอ้โหอีก้อนทองมาอีกแล้วว่ะเพื่อนว่าไงอ่ะ ของจริงไม้ใหญ่เริ่มมาแล้วนะ ไม้ใหญ่พี่วัวแบบเริ่มทำการแล้ว <laughs> สวยๆไป มาอีก 1,000 ครับได้เหมือน <laughs> ส้มคูณ10เมื่อกี้เลยโอ้โหนี่ทอง6ก้อนนะเพื่อนๆลุยครับมาจะถึง 3,000 หรือเปล่าอีก10รอบนะมาลุ้นกัน ว่ายังไงว่ายังไง มาอีก3ก้อนนะ ดีงามมาก โอเคเรียบร้อยครับไม่เป็นไรไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนยังดีที่ได้ปรับไปที่ไม้40แล้วกันนะยังไม่ถึงไม้80นะก็ 3,000 ค่อยเล่นสัก80แล้วกันเนาะก็มีปรับสูตรนิดหน่อยนะครับ ไป ไปครับไม้40โอ้โหเงียบเหงาเลย10รอบโอ้โหเกินไป เฮ้ย โอ้โห20รอบไม่ได้เลยเพื่อนจาก 2,000 กว่าเมื่อกี้เหลืออยู่ 1,800 โอ้โหโอเคโดดแล้วไม้40เอาดิ จัดไปแบบเบิ่มๆนี้จัดไปแบบเบิ่มเปิดด้วยถุงเงินไปนะ เปิดด้วยถุงเงินไปตามมาด้วยก้อนทองดอกนี้ขอแค่3ตัวตรงกลางก็พอขอ3ตัวตรงกลางไม่ได้นะ เฮ้ยไปต่อครับ อย่าเลยดอกนี้ได้น้อยอย่านะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วได้2แถวด้วย เหมือนวันนี้ทรงจะไม่ค่อยดีเลยวะคูณ10ก็ไม่ค่อยจะได้เลยนะ โอ้โหโดดไป 3-4 รอบได้อยู่รอบเดียวนะเพื่อน โอ้เหงาจัดๆโอ้โหโดดย้ำไปดิเอาดิ มาถ้าไม่คูณ10ก็ ไม่รู้พูดไงแล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่นะเกมแบบนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเพื่อน มันอาจจะไม่คูณก็ได้นะ ใครจะมาคูณตลอดบ้าบอ โอ้โหแต่ขอเถอะส้มของถูกขนาดนี้ มาเรามาลุ้นตัวถูกเถอะเพื่อนๆโอ้โหแบบนี้โดนแน่นอนนี่ไงล่ะกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยโอ้โห โอ้ยเหี้ย 3,000 พอดีเพื่อนๆมา อย่างดีมาไม้80โอ้โหประทัดมาดอกสุดท้าย <laughs> ช่วยชีวิตมาไม้30เอ้ยไม้80มา30รอบ ขอสวยๆหน่อยโอ้โหไม้40เมื่อกี้เหงาจัดเลยนะแต่ก็ยังดีนะ มาเปิดด้วยก้อนทองไปครับ3ก้อนโอ้โหมาอีก5ก้อนครับดอกนี้ เอาดีๆเอาดีๆ โอ้โห มา 2,400 นะดอกนี้จัดหน่อยดิพลังใบโอ้โหพี่วัวพลังใบปะเนี่ย <laughs> แดดจ๋าพลังใบ โอ้ยมาอีกแล้วว่ะเอาดิพี่วัวพลังใบแน่เลยว่ะเพื่อน <laughs> เอา โหเล่นมา10นาทีแล้วเพื่อนๆเกินไป ยังไม่ถึงหมื่นเลยอ่ะ โอ้โหโดดเถอะขอร้อง มาพลังใบโอ้แดดจ๋าเอาดิ แดดจ๋ามาดิแดดจ๋ามาดิเปิดด้วยก้อนทองไปนะ หอมงามหอมงามคูณ10สวยๆดิโอ้โหเชี่ย3แถวเถอะ ขอสัก3ตัวขอสัก3ตัวขอสัก3ตัวแบบนี้ค่อยชั่วหน่อย แบบนี้พอให้ชื่นใจหน่อยนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหมาแต่ตัวถูกแล้วก็ไม่คูณให้อีกโอ้โหยอมใจเลยนะ เฮ้ยเอาโอ้โหยาฉีดคอหมดอีก โอ้เรียบร้อย <laughs> ใส่ต้องออกไปซื้ออีกแล้วโอ้โหดอกนี้ 7,200 นะเพื่อน โอเค อย่าว่าเลิกเลยดีกว่าเนาะเพื่อนๆอีก4รอบโอ้โหคลิปแม่งนานจัดแล้ว นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะเพื่อนโอ้โหรู้สึกว่าดันยากมากเลยนะสำหรับวันจันทร์แบบนี้พี่วัวแบบโคตรจะขี้เกียจเลยนะใครที่แบบ หลงเข้ามาใหม่นะแล้วก็ดูจนจบเนาะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับขอคนละ1ไลค์เนาะเพื่อนหรือว่าจะคนละ1แชร์ด้วยก็จะดีมากเลยแล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนโอ้โหได้เท่านี้จริงๆว่ะคลิปมันจะนานเกินไปเนาะไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสวัสดีครับ